เหตุการณ์พันพวน ชวนให้ พลิกผัน ต้องมา รอวันคืนวัง แผนการคิดไว้ คงได้สมหวังแก้ไข เรื่องที่ค้างติดคู่ เฝ้าประกาศรับ สัพพะกำลัง พร้อมแล้วคืนวัง โดยไว เพื่อจอมจตุรงค์องค์สุรนารายณ์ล้างไอ้พวกเหลือใช้ใจชั่ว อุคานก็คือ ชื่อของข้า ต้องมาพางตา ปลอมตัว ปัจจุบันนี้ ตั้งแต่ออกจาก ในเมืองหลวงมาอยู่ที่หมู่บ้านดงกะเหรี่ยง เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน เราได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนาม ให้นามว่าอุคาน เพื่อที่จะไม่ให้ใครรู้ ว่าเรานั้นพาองค์ราชบุตร มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่ เฝ้ารอวัน นั้นจะมาถึง เพื่อที่จะให้พระองค์ท่าน ไปกอบกู้เอกราชคืน สักวันหนึ่ง จะต้องมี ชัยชนะอย่างแน่นอน
ถึงแล้วดงกะเหรี่ยง จะมีคนมี ฝีไม้ลายมือหรือเปล่า ต้องเอาไปเป็นทหารขององค์กษัตริย์เมงตาอูตอง เป็นคน แห่งดงกะเหรี่ยงปะเนี่ย
ใช่เราเป็นคนดงกะเหรี่ยง
เป็นคนดงกะเหรี่ยงเออคนดงกะเหรี่ยงแต่งตัวไม่เหมือนคนในเมืองเว้ย เออแต่งตัวแปลกดี
อ้าวมันจะไปเหมือนได้ยังไงคนดงกะเหรี่ยงกับคนในเมืองมันก็คงไม่เหมือนกันแน่
แต่งตัวแปลกชอบชอบ
จะมาอยู่ในดงกะเหรี่ยงด้วยกันไหมเล่า
เออไม่ไม่ไม่หรอกฉันอยู่ในเมือง สบายแล้ว
แต่ว่า ในดงกะเหรี่ยง ไม่เคยมีคนในเมืองเข้ามา แต่บัดเดี๋ยวนี้ ท่านมีเชื่องเรียงเสียงลายกัน และเหตุไฉน จึงเข้ามาในหมู่บ้านดงกะเหรี่ยงแห่งนี้
อยากจะรู้ จะแนะนำให้ เรานี่แหละ ชื่อว่า มังราโท
มังลาโท
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าเปล่า
และเจ้าเรามาถามชื่อเราชื่ออะไร
อ๋อ เราเป็น หัวหน้าหมู่บ้านดงกะเหลี่ยงให้นามว่าอุคาน
อ๋อ อุคาน
ใช่
ณ บัดเวลานี้เรามังราโท มาเหยียบย่ำถึงดงกระเหรี่ยงวันนี้ ไม่ได้มาแบบศัตรู แต่มาแบบฉันมิตร ต้องการอยากจะหาคนดีมีฝีมือ ไปเป็นข้าทาสบริจาง ขององค์กษัตริย์มังปอหมิ่นพร้อมด้วย เมงตาอูตอง ที่ดงกระเหรี่ยงนี้ พอที่จะมีคนมีคนดีมีฝีมือหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าท่าน อยากจะให้พวกชาวบ้านในดงกะเหรี่ยง ที่มีฝีไม้ลายมือไปเป็นทหารภายในเมืองเอาอย่างนี้แล้วกัน เราจะเรียกพวก ลูกบ้านถ้าใครอยากจะเป็นทหารภายในเมืองก็ลองมาให้ท่านดูแล้วกันแล้วเนาะ
โอเค ไปไปเรียกมาได้เลย
เอาละเอาละ พ่อแม่พี่น้อง ใครที่อยู่แถวนี้อยากจะเป็นทหารภายในเมือง ตอนนี้ มีหัวหน้าทหารเข้ามารับสมัครทหารแล้ว
ข้ามังฉงายขอประลองด้วยคนหนึ่ง
มังชงาย อยากจะมาประลองฝีไม้ลายมือเพื่อที่จะไปเป็นทหารภายในเมืองใช่ไหม
ใช่แล้วท่านพ่อบ้าน
บัดเดี๋ยวนี้ ท่านมังลาโท ได้มีคน ที่อยากจะมาประลองฝีไม้ลายมือเพื่อที่จะเป็นทหารภายในเมืองแล้ว ท่านก็ลอง ดูเอาแล้วกัน
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ทางไปห้องน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ที่ไหนเล่า ป้ายชี้ว่าเข้าหมู่บ้านดงกะเหลี่ยงของกู
โอ้แล้วภาษาก็เลยยังอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
อ่านออกไหมเนี่ย
นี่นี่นี่เป็นใคร
หัวหน้าหมู่บ้านเป็นพ่อบ้าน
ชื่อ ชื่ออะไรครับ
อุคาน
โอ้อุบาท
อุคาน
อุคาน ไอ้นี่นี่มาถึงจะว่ากูอุบาทเลย
คอแห้งคอ
รูปร่างอย่างกูยังจะอุบาทอีกเหรอ
คอแห้งขอน้ำกินที
เฮ้ย
อะไรเล่า
หัก
มาถึงก็ทำลายข้าวของกูเลยนะ
ไอ้นี่จะพาเข้าเมืองดีไหมเนี่ย
รูปร่างไม่ดีแล้วยังทำลายข้าวของอีก
โอ้ยนี่นี่ได้โอกาสได้โอกาสเฮ้ยเขาสมัครทหาร
นี่ อยากจะมาเป็นทหารภายในเมือง
ใช่แล้วท่านพ่อบ้าน
แล้วคนนี้ล่ะ
อายุพอดีครบปีนี้เลยเกณฑ์ทหารได้เลย
โอ้โห
ไม่เห็นหน้าอย่างนี้นี่ไม่ใช่อายุเยอะนะ อีตอนที่ออกมาน่ะสำลักน้ำคร่ำ
ทำไมเล่า อ๋อสำลักน้ำข้ามหน้าเลยเป็นแบบนี้
เออ ก็อากออกมาแล้วย่นมาเลย
อ๋อนึกว่าอยู่แถวแปดริ้วซะอีก
อืมใครบอก
เอาล่ะ
เยอะซะ
เจรจากันเอาแล้วกัน
เออ
เจ้าทั้งสองเหรอ ที่อยากจะมาประลองฝีไม้ลายมือเพื่อจะไปเป็นทหาร
ใครวะ
ใช่แล้ว เขาจะมีนามว่ามังชงาย ขอท้าประลองด้วยท่านมังลาโท ข้าเชื่อนักว่าในฝีมือของข้าก็มีด้อยไปกว่าท่านมังลาโท
ไอ้หนุ่มผู้นี้ พูดจาโอหัง อยากจะประลองฝีไม้ลายมือกับกูศรีอนุชามังราโท เอาเถิด มึงหรือมึง ที่จะสู้กับกูเชิญ
ไม่ต้องถึงมือเองมังชงาย แค่นี้ไม่คารนามือข้าหรอก
จัดการไปมังชงน
กูมารับทหารเพื่อจะออกศึกกูไม่ได้มารับคนชราไปนั่งตำหมากในเมืองนะมึง โอ้โห มึงขยันนะ
ไอ้ ไอ้นี่มันลูกเล่นเยอะเหลือเกิน
สู้มัน
ลามก ชื่ออะไร
มังลาโท
ฮ่าลองกันหน่อย
และมึงชื่ออะไร
อะไรอะไรมังชงน
อ๋อมึงชื่อมังชงน
อ่า
มา
ท่าทางดี
แม่ลิเกนักลำซะด้วย
แจวดีมาก
และก็ไปไอ้ไอ้บ้า
ไอ้ช่างงอน สู้เขานี่
กูอยู่นี่ เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห มึงนี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เสียแรงที่แม่แม่สอนมา
ไอ้นี่นี่
รู้จักวิชาหลบหลีก
ดีมาก
ไอ้นี่ฝีไม้ลายมือมันไม่เบา
ยอด
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดไม่เสียแรง
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
อะไรวะ
แม่มาอีเซ้งสอนมาดี
ฝีไม้ลายมือขนาดนี้เลยเหรอ
ก็สู้เขาให้ได้สิท่านมังอาโท
หาย มานั่งรอกูเลย
มาตาย มาตายน้ำตื้นนะมึงเนี่ย
รอไป
แพ้สิท่า
มึงไม่ผ่าน
ทีท่าซะดีเชียวมึง
ถ้าข้าพเจ้ามังชงายล่วงเกินไม่ทัน ก็ขอประทานอภัยด้วย
เอาเถิด มีอะไร งัดมา
ไม่เรียกดู เฮ้ย
เอาละเอาละ เอาพอหอมปากหอมคอ
เมื่อกี้ออมมือให้นะเมื่อกี้
บัดเดี๋ยวนี้
มีค่ามึงจัด
ท่านมังลาโทได้แพ้พ่ายต่อมังชงายแล้ว
ข้ายอมรับ ว่าในฝีไม้ลายมือของเจ้ามังชงาย ถือว่ามีฝีมือกันเลยทีเดียว ดาวมังราโทเป็นผู้แพ้ณวันนี้เรามังราโท ต้องอับอาย แต่จำไว้นะ ไอ้มังชงาย ภายภาคหน้า คนที่จะอายสิบเท่าร้อยเท่ามันคือมึง
คำพูดคำจาเนาะ
เก่งแต่ปากเห็นไหมล่ะ
ข้าเชยชมในฝีไม้ลายมือของท่าน
ขอบคุณครับพ่อบ้าน
เอาล่ะ
ไปออซอสิ
คงไม่มีใครแล้วสินะ ที่จะสู้ท่านมังชงายได้
เฮ้ยชนะเลิศเลยเหรอ
ไม่มีใครนะ
มีสิข้าเมงจะ
เมงจะ รูปร่างมันกระอ้อนกระแอนยังไงก็ไม่รู้
สวัสดีครับ
ไหว้พระเถอะพนม
สวัสดีค่ะ
ครับสิพี่
ชื่อว่า เมงจะกันใช่ไหม
เมงจ๋าครับ
และอีกคนหนึ่งล่ะ
เมงอะไรดีล่ะ
เมงอะไรก็เมงไปสิพี่
เมงเลยนะ
เมง
เมงเลยแหละ
อ๋อเมงเลยใช่ไหม
เออ แปลกเนาะ
เมื่อสักครู่นี้ เมงจะบอกว่า อยากจะประลองฝีไม้ลายมือ กับมังชงาย แน่ใจแล้วใช่ไหมว่า อยากจะไปเป็นประหารภายในเมือง
แน่ใจแล้วครับ ผมเองเมงจ๋าอยากจะลองฝีมือเพลงดาบเพลงทวนกับผู้ชายคนนั้นครับ
แล้วท่านล่ะท่านมังชงาย
ครับพ่อบ้าน
อยากจะสู้ประลองฝีไม้ลายมือกับเขาหรือเปล่า
ก็มีปัญหาสิ่งใดถ้าคิดอยากจะลองก็ลองก็ได้ขอรับ
ถ้างั้นเชิญ
ขอเจรจาด้วยหน่อยเถิด
อย่าไปยอมแพ้เขา
นี่
เอ้
อย่าจับพิรุธเราได้นะ
ต้องเป็นผู้ชาย
ตัวนิดเดียวมันจะไหวหรือวะน่ะ
เราไปคุยกับมันก่อน
เออไอหาตัวยังก็กระดานโต้คลื่น
เลย
เจ้า
เมงชื่ออะไรนะ
แหม เมงจะ
ชื่อเมงจ่าย
เมงจะ
เมงจะ
มึงจะไปทำไมรถติดน่ะมึงไปยิงกับพ่อบ้านเลย
นี่มึงมาใกล้กูนี่
อ๋อเหรอ
เจ้าเมงจะ
แพ้แล้วมึงยังจะหาเรื่องเขาอีก
นั่งคุยก็ได้
หรือเจ้าจะเมง
เฮ้ยบอกว่าเมงจะ
ข้าในนามมังชงาย
มังชงาย
ใช่
หรือฉะมัง
แน่
เฮ้ย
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 จะมาฉาอะไรแถวนี้แล้วเนี่ย
นี่
เอออะไรอะไรอะไรกันเนี่ย
ไอ้สองคนนี้มันแปลกๆกันเว้ย
ไปยังไงกันไอ้หนุ่ม
อะเอ้ย
จ้ำจ้า
อ่าถูกตัวอย่ามาถูกตัวกันง่ายๆอย่างนี้สิ
เป็นมวยด้วยเฮ้ยเป็นมวยด้วยเฮ้ยเออ
เป็นมวยด้วยเนี่ย
อย่ามาถูกตัวบ้าจี้
อ๋ออ๋อคน
ใช่
ไอ้เมงจะ
บ้าจี้
ถามสักคำหนึ่ง
ทำไม
รูปร่างหน้าตากระอ้อนกระแอนอย่างเงี้ย เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
เนี่ยก็บอกแล้วไงว่าเป็นผู้ชาย
เออ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงแพ้เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อย่าให้เขาจับได้สิ
นี่มันยังไงกันวะ
ถึงว่าสับสน
ผู้ชายผู้ชาย
เป็นมาแต่กำเนิด
เออ
หรือว่าเกิดแล้วเพิ่งเป็น
เกิดแล้วเพิ่งเป็น
ฮะ
เฮ้ย
เป็นตั้งแต่กำเนิด
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย
สิ
เป็นตั้งแต่กำเนิด
มึงดูสิ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
พูดจา ยังไม่กลับไปกลับมา
เออ
มันวกวนนะเนี่ย
ดู
วกวนที่ไหนเนี่ยผู้ชายร้อนๆเลยนะ
เออผู้ชายร้อนๆเออขอถ้วยชงกาแฟกิน
เออ
จะบ้าไม่ใช่กาแฟ
ด้วย
ขอถามสักอย่างหนึ่งรูปร่างหน้าตาก็หล่อเหลา คงจะมีแฟนเยอะสินะ มีเมียกี่คนแล้วเนี่ย
ฉันเองอะไม่มีเมียหรอกถ้ามีได้ต้องมีผัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องมีเมียสิ
เฮ้ยไอ้นี่มันพระเพศ
มีเมีย
เออไอ้นี่มันแปลกๆแล้วเว้ย
ไหนวะเนี่ย
ท่าทางมันจะเป็นตุ๊ด
ราชครูเอายังไงเนี่ย
มันแปลกๆนะ
พ่อบ้าน
เออไอคนที่มันทับกลชอบกลว่ายังไงวะ
เอายังไงวะเนี่ย รูปร่างรูปหน้ารูปตา
เขาจะจับได้ไหมเนี่ยพี่
ก็อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ใช้ไม่ค่อยได้เลย ลองดูกันหน่อยดิ
ถ้าแน่จริงก็เข้ามาดูซิว่าใครจะเก่งกว่ากัน
นี่ ดูสองคนซิว่าใครมันจะชนะ
โอละนาย
เออท่าทางมันทะมัดทะแมงทั้งคู่
บายเอ้ยเต้เอ้ยนายเอ้ยสิบายเต้เอ้ย
แต่ถ้ารูปร่างละไอ้มังฉงายกินดิบ <laughs> เซ็ต
ก็ว่าอย่างนั้น
เซ็ต
มองไอ้หนุ่มหนุ่มแปลกนาง
ทำไม
มองที่มองท่า ข้าสงสัย เอ๊ะมันเหมือนเหมือนกับใคร มังชะงายแปลกใจจริง
แข็งแรงสิทำเป็นมาดแมนนะ
ทีท่ามันไม่เบา
เออ
หน้ามันหวานตามันวาว
รออยู่แล้ว
หล่อกว่าเรา เป็นในไหน
แน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ย
มันหล่อหรือมันสวยกันแน่
ไอเราก็หล่อหล่อเลี่ยมเล่
รอสิ
อ๋อผู้ชาย
แต่มันมีเสน่ห์เทก็ใคร
จะได้ว่าอิจฉาเรา หล่อยังเจ้าสู้เราไม่ได้ งอกแล้วตึงไหลเราไม่ตก
แม่
ดูสะโพกเราก็พาย
เฮ้ยมันเกี่ยวเหรอ
ก้นมันตึงอกมันโต
เฮ้ย
มองเห็นแตงโมอยู่สองใบ
โอ้ย
นั่นสินะ
ใคร
ไม่ใช่แตงโม เชื่อทัดนะนี่อกเพราะพระจะบอกให้
ใช่ใช่ใช่พก
มีพระด้วย
ใช่ฉันบอก
พระ
เป็นพระคุณแพรหรือว่าแควนสมเด็จ
พกพระ
ทำไมเกศพระมันใหญ่
ไม่ใช่คุณแผนพระพุทธพิน นี่หลวงพ่อนิ่ม อยู่ข้างใน
หลวงพ่อนิ่ม
หลวงพ่อนิ่ม
ใช่แล้วหลวง
เคยได้ยิน
เฮ้ย
พ่อนิ่ม
ไหมเนี่ย
เอ้ยอ่างทองอ่างทองหลวงพ่อนิ่มพระนางใน
นี่ กูก็เกิดมานานแล้วกูยังไม่เคยเห็นหลวงพ่อนิ่มมันเป็นยังไงวะ ไหนหนูขอดูหน่อยดิ
เออ เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ นี่มันเป็นของลับ
ดูไม่ได้ไง
พระดีๆเนี่ยเขาไม่ให้แตะให้ต้องหรอก
ออกไม่ได้ใช่ไหม
จะรอดไหมเนี่ยพี่
ไม่ได้ ของก็มีราคา
รอดสินะ
กูนึกว่าดูได้
ดูได้แต่โดนไม่ได้
ป้องกันศัตรูหรือว่างูพิษ ท่านศักดิ์สิทธิ์ในทางไหน
กันเด็กร้องไห้การพูดง่ายงองแง ยังอื่นก็แก่แก่กันไม่หาย
นี่กันเด็กร้องไห้เลยเนี่ย
ใช่
แปลกๆว่ะมันทำแม่งทำแม่งนะ
เออ
แล้วถ้าพูดว่าถ้าเด็กร้องไห้ทำยังไง
ทำไม ร้องไห้เหรอ
อ่ะ
ก็ไอเด็กอะดูดเกล็ดพระ
เออ
โอ้
เฮ้ยโอ๊ย
นี่
สมมุติสมมุติว่าไงก็
แหม
เกตพระมันดูดได้ด้วยเหรอวะ
สงสัยว่ะ
ไอ้ลูกปลอกข้าขอเช่า
เฮ้ย
ขอดูพระเจ้าเก่าแค่ไหน
มาดึงดือมือพัน ถ้ามีสองล้าน
โอ้
โอ้
จะปล่อยให้
โอ้โห
มี
สงสัยจะวัด
ไอ้
เปล่า
ระฆัง
เมงจาก
มีหรือเปล่า
แควนพระอะไร เกตูมใหญ่คายหูยาน
มีหรือเปล่าสองล้านอ่ะ
แน่ใจว่าจะประลองกันแน่นะ
แน่ใจ
เอามา
มาชะงนเอาทวนมา
แน่ไปหยิบทวนมานี่
สู้เขาอย่าไปยอมแพ้เขานะ
โอ้มีการโชว์ด้วย
เป็นไงเป็นไง
อันแน่อันแน่
ดูแค่ทวงก่อน
เดี๋ยวดูแล้วมั้ง
แหม
เห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
ใช้ได้ใช้ได้ มังชงายใช้ได้อยู่
แน่จริงเหรอแน่จริงก็เข้ามา
ลองดูอ่ะ อันแน่มีควงด้วยเดี๋ยวดูนี่
แหมท่าดีทีเหลว
แหม
ไม่มีเชิงเลย
อย่าไปใกล้เขา
เฮ้ย เฮ้ย
ใช้ได้อยู่มึงระวังปลายทวนแล้วกัน
อาวุธยาว
เฮ้ย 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 มันแน่เว้ย
เอาใจช่วยทั้งสองคนเลย
มันแน่เว้ย เราเหนื่อยนะ
แหมหมดแรงแล้วเพื่อน
วอร์มด้วย warm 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 up
แก เป็นไงวอร์มวอร์มวอร์ม แล้วก็วอร์มได้
พร้อมจะแดก
เฮ้ย เฮ้ย
แพ้แล้ว
มันใช้วิชาอะไรวะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ให้ได้
ทำไม
เฮ้ย
เฮ้ย
ตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็น
แพ้แล้วขี้โกงนี่อ่ะ
บางชงาย
ไอ้หงอน
แต่ไม่ได้ไงวะนี่มึงต่อราคาไปไกลแล้วเนี่ย
ฟังให้ดีนะพ่อบ้าน
เออ
ตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันไม่เคยเจอวิชาอย่างนี้มาก่อนเลย
วิชาอะไรวะ
พอฉันเงื้อปลายทวนไม้จะแทง
วิชาอะไร
เออ
มันชะไม้ชายตาแล้วปากมันส่งเสียงร้องว่า
บอกว่าอะไร
ร้องว่ายังไง
อี
เนี่ยแหละ
มันร้องอะไรของมันวะ
จริงๆใช่ไหม
จริงอะดิ
อย่างนั้นแน่เลย
เนี่ย
มันมีพระดี
ทำไม พระดี
หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ
หลวงพ่ออิ๋วสถีบ
เออนี่ถ้าเกิดมันร้องอิด มันต้องเป็นศิษย์หลวงพ่อยิดกุยบุรีเลย
โอ้โห มึงนี่
มึงมาโอมาอิดอะไรหรอ
แหม่
อ้าวมันร้องอีไงศิษย์หลวงพ่ออี
กูไม่คุยกับมันละ
เอาล่ะ
ขี้แพ้
เฮ้ยมึงแพ้วิชาอีเนี่ยนะ
แพ้ไปแล้วเห็นไหมแพ้ไปแล้วพ่อบ้าน
ท่านมังชงาย ในเมื่อแพ้แล้วก็คือแพ้
มาพี่เก็บ
ฝีไม้ลายมือของพ่อหนุ่มก็ไม่เบา เอาล่ะ มีชื่อว่าอะไรกันนะ
กับผมมีนามว่าเมงจัก
มันไส้มันนะ
เมงจะ
เออแพ้ลูกอีนี่เองจะ
ก็คงไม่มีใครแล้วสินะ ที่จะสู้ เมงจะได้
ยังมีข้าอีกคนหนึ่ง
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
พ่อหนุ่ม เมื่อสักครู่นี้ ท่านบอกว่ายังมีท่านอีกคนหนึ่ง นั่นก็แสดงว่า ท่านจะต้องการ ที่จะประลองฝีไม้ลายมือกับ พ่อหนุ่มคนนี้ใช่ไหม
ทุกคนในสถานที่แห่งนี้ คงจะไม่รู้ว่าข้าเป็นใคร ข้าในนามองค์ราชบุตรเม้งตาอูตอง
ตามตอง เก้ากระหม่อมคือพ่อบ้านอุคาร เป็นพ่อบ้านแห่งดงกะเหลี่ยงนี้ เก้ากระหม่อมไม่รู้ ว่าพระองค์นั้นเป็นเชื้อสายหงเหมราช
เอาเถิดอุคาร
ก็เลยไม่ได้ทำความเคารพพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร สิ่งที่ข้าได้เอ่ยปากพูด อยากจะประลองฝีมือกับไอ้ชายผู้นั้น เจ้านามใดวะ
หม่อมฉันนามว่าเมงจะ พระเจ้าค่ะ
เมงจ่า ท่านมาประลองฝีไม้ลายมือข้าสักเพลงดาบเถิด
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวแมงจะยังไงเรามีวิชาอีสักอย่างยังไงมันต้องแพ้เราแน่ๆ
พระองค์พระเจ้าค่ะคือคือ
ว่าไง
คือหม่อมฉันเหนื่อยแล้วพระเจ้าค่ะเอาไว้วันอื่น
สักเพลงดาบ
เอาสิ
พี่จะสู้ได้ไหมเล่า
สู้เขาเออน่ะเอาทำแบบเมื่อกี้เดี๋ยวก็สู้ได้นะ
พระองค์พระเจ้าค่ะถ้าหม่อมฉันน่ะมี เอ่อเชิงรบที่แบบไม่ใช่ผู้ชายพระองค์อย่าทำอะไรหม่อมฉันนะเพคะ
ให้มันพูดยังไงวะ
เอาเถิด
พูดยังไงนะ
เจ้าปล่อยฝีมือออกมาให้เต็มที่การประลองครั้งนี้ ถืออย่าถือว่าชั้นวรรณะกันเลย เต็มที่เถิดเมงจ้ะ
สู้เขา
มึงไปเตือน
จะสู้ได้ไหมเนี่ยพี่
พระราชบุตรเลยว่าระวังวิชาอีไว้ให้ดี
สู้ได้นะ แต่พี่จะช่วยเจ้าเอง
ราชบุตรพระยาค่ะ
ว่าไง
กระหม่อมมีเรื่องจะมาเตือน
เตือนข้า
ไอ้หมอนี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดายังไงวะ
มันมีวิชาอี
วิชาอีรูปร่างมันอย่างนี้นะ
จะรอดไหมเนี่ย
นี่แหละจะเสร็จมันอีตอนมันอี
วิชาอีใช่ไหม
นี่เลย
เดี๋ยวเจอ เต็มที่เถิดเมงจ้ะ
เฮ้ย
เนี่ยเหรอเฮ้ยแม่ง
อะไรวะ
สู้เขาสิ
จ่าอะไรวะเนี่ยบอกว่าเก่ง
เออ ก็
ไหนวิชาอีมันวะ
มันยังไม่ได้ใช้
มันยังไม่ได้ใช้
มันใช้คนละล่อคนละลวง
อ๋อได้ได้ขอบใจเจ้ามาก
พี่ค่ะ
มา
สู้แบบเมื่อกี้
เจ้าไม่ได้กินข้าแน่เมงจ่า
เฮ้ยไอ้หนู วิชาไปไหนวิชาอีอ่ะ
ขอแก้เพชรเลยเถอะวะ ปางนั้นพระองค์ผู้ทรงเนตร ปิลปาก นักเลศเรื่องสิง รู้ได้ ไวยปัญญา ว่าสติ พระภูมิชื่นชอบ จึงขอบใจ ทุกคนในสถานที่แห่งนี้จงฟังข้า ใครอยากรับใช้ด้วยข้าเมงตาโอตองเร่งติดตามข้าไปในเมือง
พระเจ้าค่ะ เราได้เป็นทหารแล้ว
เราขออวยพร ให้ทุกท่านโชคดี
แล้วท่านพ่อบ้านล่ะ
แก่แล้วจะไปได้ยังไงทหารเขาก็ไม่รับแล้วล่ะ
โอ้ยไปต้มข้าวหุงแกงให้ชาวบ้านเขากินก็ได้
เอานะให้ฉันดูแลหมู่บ้านดงกะเหรี่ยงที่นี่เถอะ
ที่ไปกะเหลี่ยงนะ
โชคดีแล้วกัน
โอเคโอเค หัวเราะเยาะซะอีก
เน่ มังชงาย เปลี่ยนชื่อสมัยนะ
ทำไม
เปลี่ยนว่ามังชงายขี้แพ้
ดูอะไร
ไอ้เม้งจ้า เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ในเมืองหลวง
เฮ้ยดูท่าทางมันเดินยังไงชอบกลนะ
มันก็อ้อนแก้วตุ้งกระติ้งนะเนี่ย
เออเอาเอาไอ้นั่นเดินไปใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย
เอาอย่างนี้ เอ๊ ใบหน้าใบตา
ทำไมอ่ะ
สำเนียงน้ำเสียง กิริยาท่าทาง กูรู้แล้วเป็นใคร
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะคิดอะไรเฮ้ยจริงอ่ะ
ฟ้ามุ้ย ใช่ดิ นางสาวแห่งนี้เนี่ยฟ้ามุ้ยฟ้ามุ้ย
โชคดี ไม่ได้การแล้ว บัดเดี๋ยวนี้ มังลาโท ซึ่งเป็นน้องชายของ องค์ราชบุตรมังปอมิด มาป้วนเปี้ยนที่หมู่บ้านดงกะเหรี่ยงของเรา เกรงว่าพระองค์ท่าน จะล่วงรู้ ว่าองค์สุรนารายณ์ซ่อนตัวอยู่ที่นี่ จะรีบเดินทาง ไปบอกองค์สุรนารายณ์จะดีกว่า